สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดฝาครอบกระจกมองข้างของรถ suzuki swift กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่า ลักษณะ ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็น Swift ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะไม่ดึงเอา กระจกด้านหน้าออกนะคะ เดี๋ยวเราบิด บิดดูข้างในนิดนึง ตรงนี้มันจะเป็นกิฟล็อก สีฟ้าเห็นไหมคะ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ เห็นไหมคะ ตรงฟ้าๆ ตรงนั้นก็อีกตัวหนึ่ง ด้านล่างก็น่าจะอีกตัวหนึ่ง ตอนแรกพยายามที่จะดันตัวล็อกนี้ออกนะคะ ก็ไม่ออก นะคะ เพราะว่ามันจะมีตรงข้างๆตรงเนี้ย ข้างๆฝาครอบเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวล็อกเหมือนกัน ก็เลยต้องหาวิธีงัดฝาครอบตรงนี้ออกเลย โดยที่ไม่ต้องดันไอตัวกิฟล็อกตรงนี้ข้างใน แล้วก็ไม่ต้องถอดกระจกด้วยค่ะ เพราะกระจกเนี่ย กลไกข้างในมันมีจาระบีอยู่นะ มันจะเลอะมือ ถอดอาจจะไม่ยาก แต่เวลาใส่อะต้องตรงตำแหน่งนิดนึงนะคะ แล้วแบบจาระบีมันเลอะออกมาแล้วอะไรเงี้ย คิดว่าวิธีนี้มันน่าจะยาก กว่าวิธีวิธีที่จะแนะนำเนี่ยค่ะ อ่ะเราเริ่มยัด เนี่ยมันต้องแบนมากเลยนะ อันนี้ยัดเข้าแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า พลาสติกฝาครอบตรงนี้มันสามารถบิดได้ เนี่ยมันอ่อน เนี่ย กดลงไปให้มันดังแก๊ก ต้องค่อยๆกดด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวล็อกมันเป็นพลาสติก เป็นเป็นขาล็อกพลาสติก ระวังมันหักด้วยอะค่ะ คือดันมาแค่นี้พอ อืม อันนี้ก็ขยับ โอเค หลุดมาแล้ว เราใช้เครื่องมือ ดันขอบออกนะคะ ถึงตรงนี้พอนะคะ เพราะว่าจะเห็น ตัวล็อก เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย เป็นพลาสติกเล็กๆที่ยื่นออกมา เป็น เป็นตัวล็อกที่แบบเสี่ยงต่อการหักมาก ถ้าเราดันมาทางนี้เยอะๆเนี่ย ไอ้ตัวนี้มีสิทธิ์จะหักได้ เราดันมาแค่นี้ พอค่อยๆปลดมาทางนี้แทน มาถึงประมาณนี้ มันก็จะเด้งออก เห็นไหมคะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ตัวล็อกด้านข้าง เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นตัวล็อกตัวหนึ่ง อ่า อันนี้ เป็นช่องที่ ตัวล็อก ตัวล็อกที่ขายึดสีฟ้าที่มันล็อกเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ย สามจุดเนี้ย ตัวเนี้ย เนี่ย มาดูด้านใน เห็นไหมคะ มันจะเป็นขายึด คุณดูตำแหน่งนะ เหมือนจะปลดล็อกง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายนะคะ ไม่เด้งเลย ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เด้งนะ จริงๆแล้วดูลักษณะแล้วมันควรจะเด้ง ประมาณนี้เลย เดี๋ยวตอนใส่ เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูค่ะ ใส่ง่ายมาก มาดูตอนใส่ฝาครอบนะคะ เดี๋ยวดูด้านก่อน มันจะมีเส้นขอบอยู่ ตรงนี้เห็นไหมคะ เส้นขอบเนี่ย ดันเส้นขอบ เข้าไปตามในร่องค่ะ ให้มันพอดีกับร่อง ให้มันพอดีกับขอบ เนี่ยค่ะ พอเข้าไปพอดีแล้วเนี่ย คือตรงขอบเนี้ยเข้าไปพอดีแล้ว เราก็ดันเข้าไปเลย มันก็จะกึ๊บของมันเลยเนี่ย พอดีเลย แค่นี้เองค่ะ ตามนี้นะคะ ใครที่ประสบปัญหา คืออยากถอด ฝาครอบเพื่อ ทำการซ่อมทำการอะไรบางอย่างก็ เนี่ยค่ะ เป็นวิธีที่แนะนำให้เพื่อนๆลองไป ใช้กันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ